จ้า วันนี้เพื่อนๆพี่นงจะพามา แกงเห็ด เห็ดหูหนูเนาะ ที่นี่ไม่มีเห็ด ที่นี่ไม่มีเห็ดละโงก ไม่มีเห็ดเผาะ มีแต่เห็ดหูหนูจ้ะ เห็ดหูหนูตลาด เห็ดหูหนู ตัด ตัดไอ้ที่ดำๆออกก่อนนะเพื่อนๆนะ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เด้งๆ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างเสร็จเอาใส่จานนะ ใส่จานไว้ ต่อมาเราก็จะมา โขลก โขลกพริก โขลกพริก หั่นตะไคร้ใส่ หั่นตะไคร้ใส่กับพริกเนาะ แล้วก็ใส่หัวหอมด้วย ตำ ตำ ตำจ้า ตำพริกกับตะไคร้ วันนี้จะไม่ใส่หอม เพราะอะไร หอมหมด หอมหมดเดินไปซื้อก็ไม่ได้ ตำหยาบหยาบแตกสามแตกสี่ ตำหยาบหยาบ ตำหยาบหยาบจ้า หม้อเริ่มเดือดเนาะ เราก็จะใส่เห็ดหูหนูกับหน่อไม้ลงไป หน่อไม้ใส่นิดเดียวเนาะ หน่อไม้ใส่นิดเดียว ว้าวว้าว หน่อไม้ใส่นิดเดียว เข้ากับน้ำใบยะนางแล้ว จะมาตักเครื่องแกงใส่ อ่า ใส่ไปแล้ว รอให้เดือด รอให้เห็ดสุกเนาะ เห็ดวันนี้เราจะแกงเป็นดอกๆเลยจ้ะ แกงเป็นดอกใหญ่ๆเลย ไม่ตัดไม่ผ่า เคี้ยวเต็มปากเต็มคำ อร่อยอร่อย ต่อไปเป็นใบชะพู ใบชะพูใส่เป็นใบเหมือนกัน ไม่หั่น ใส่แบบนี้เลย ใส่เป็นใบๆเลยจ้า เสร็จแล้วเราจะใส่ใบชะพูลงไป ใส่ใบแมงลักลงไป โอเค ปิดแก๊สได้ เสร็จเรียบร้อย พร้อมทานได้แล้วค่ะเพื่อนๆ น่าอร่อยไหม น่าอร่อยเนาะ เฮ้ย แกงเห็ดสุดยอด อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ปิดฝาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกินกันจ้า โอเค เสร็จแล้ว เยี่ยม